Honda City 1.5 SV ปี 2019.20 ตัวท็อปนะครับ นี่ถือว่าเป็นตัวท็อปเลย ขายให้ในราคา 459,000 บาท ซื้อสดราคานี้เลยไม่เก็บ VAT โอนให้ฟรีนะครับ ส่งให้ฟรี ซ่อมให้ฟรี 2 ปี แต่ถ้าซื้อผ่อน 7,700 กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ฟรีค่าจัด ค่าโอน ค่าดำเนินการ ออกรถ0 บาท ตังไม่ต้อง ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ VAT ซ่อมให้ฟรี 2 ปี 247 รายการ ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่2 ปีเต็ม ทั่วประเทศไทย ไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครพี่ดูนะ สวยจัดเลย ไฟหน้า LED ตัดหมอกชุดแต่งรอบคันนะครับล้อแม็กตัวท็อปแล้วนะครับยางโยโกฮาม่านะโอ้โหดอกล้นๆเลยโอ้โหสวยจัดเลย ไฟเลี้ยว LED ด้านข้าง มือจับโครเมียมหน้าหลังนะครับ นี่ตะเข็บข้างเดิมนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับแผงประตูผ้า ใครสนใจพิมพ์สนใจมานะครับ ให้ซ่อมฟรี 2 ปีต้องสนใจนะไม่สนใจไม่ให้นะนี่ครับตะเข็บข้างเดิมนะแผงประตูด้านข้าง สวยนะเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับ มีที่ชาร์จแบตให้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ล้อแม็กก็เป็นตัวท็อปเหมือนเดิมนะครับท็อปทั้งคันนะไม่เป็นบางล้อนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับกล้องทงกล้องถอยเขามีให้หมดอยู่แล้วนะครับ ตัวท็อปอะนะครับนี่ครับน็อตท้ายหลังเดิมนะครับ ขวาเดิมซ้ายเดิมครับ ไม่ขยับนะครับรถไม่ขยับสบายใจได้ ซื้อร้านเราโครงสร้างเดิมนี่แม็กสวยจัดเลยนะครับยางโยโกนะครับตะเข็บข้างเดิมอึ๊บนี่ครับ เดิมหมดนะครับ ดูเลขไมล์ได้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลเมตรนะครับ และไมล์น้อยด้วยนะไมล์ 60,000 โลนะครับมี cruise control พวงมาลัย multifunction paddle shift ด้านหลังนะครับ หน้าจอเป็นแบบว่าจอ touch screen แล้วกันหน้าจอไอ้นี่หมดแล้วตัวท็อปอะนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะ 459,000 บาท ภาษีต่อมาแล้ว 68 โอ้โห พี่เอ้ย สุดในรุ่นจริงๆน็อตหน้าขวาเดิม ซ้ายเดิมนะครับมอกแท้จากโรงงานไลท์ห้องเครื่องช้าๆชัดๆนะครับ ใครอยากได้เครื่อง 1,500 นี่เป็นเครื่อง 1,500 City ของปีสุดท้าย แล้วได้ปีใหม่ ไมล์น้อย ราคาไม่แพง 459,000 บาท ผ่อน 7,700 ตลอดสัญญา บวกลบขึ้นกับเครดิตลูกค้า ใครสนใจทักแชทมาได้เลย จองที่ร้าน 1,000 บาท นอกสถานที่ 2,000 บาท ซื้อสดไม่เก็บ VAT จอง 20,000 ใครสนใจอย่าลืมกดติดตามผมนะครับ พี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ไป test drive กันไหม ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป อย่าลืมไป test drive กันมา ไป test drive กันโอ้ไม่น้อยนะไม่ 60,000 โล ไม่ 60,000 โลถือว่าน้อยมาก มีคุยเคยด้วยโอ้โห แจ่มเบอร์ โอ้โหขับดีจริง นะครับเพื่อเครื่อง 1,500 แล้ว Honda ช่วงล่างแน่นนะช่วงล่างดีมากเลยตัวนี้ ได้ปีใหม่นะปี 19.20 นะไมล์น้อยด้วย โอ้ดูดิ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับและสีบรอนซ์เงินนี่เหมือนจับเงินจับทองตลอดเวลาดูแลรักษาง่าย โอ้โหขับดีครับ 459,000 บาทโอ้ไก่ทอดมาขายตรงนี้ด้วยเหรอ459นะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์56ติดกับ BTS ศรีอุดมนะครับทางออก3นะครับอยากได้คันไหนทักได้เลยนะครับ ถึงร้านแล้วใครอยากมาหามาได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับ นะเปิดร้านเปิดทุกวันมาหาได้เลยนะครับศรีนครินทร์56กับ BTS ศรีอุดมนะครับทางออก3นะครับใครมาไม่ถูกก็ Google Map ได้เลยนะครับก็ Google Map ก็พิมพ์เรื่องรถไว้ใจพี่เสือนะครับใครสนใจรถยนต์มือสองสักหนึ่งคันนะครับถ้าคุณยังไม่ได้ดูผมห้ามซื้อที่อื่นเพราะว่าผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ